อย่างนี้ถึงปียังอะคะ
เอาหางขุดอย่าเลยลูกขุดเลย
เฮง
อันนี้ชาคิดชาคิดมาให้เกาพุง
เต็มปากเต็มคำ
ชาคิด
กินน้ำเปล่า
ชาคิดถ่ายรูปแล้ว
ถ่ายวีโอ
ถ่ายวิดีโออ่ะ
จ้า อันนี้อะไรนะอันนี้
อันนี้อะไรปูน
ปูนตอนนี้น้องปูนปลาปูน ปลาปูน อ่าทำอะไรกัน ชาคิด
ชาคิด
อ่าปลาปูนขุดกันใหญ่เลย
ไปมุดโดดปลาโปนเลย
มุดตูด
โอ้โหป๋าป๋าตั้งแต่ฤดูขาวดูป๋าดิ
ดูป่ามอมแมมมาก
ป๋ามอมแมมมากเลยอ่ะ
ไม่ใส่เสื้อให้มา
ยาวต้องปัด
เอาหางขุดต่อลูกหางขุดดินเลยลูกเร็วๆอาทิตย์ได้มาขุดทีนึงนะ
ป๋าป๋า
ขุดเลย
เปล่าลูก
ขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้ว ขุดแล้วขุดแล้ว
อ่าขุดเลยขุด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 เลยลูก
ปูน
ถ้าหมายถึงบางทีติดกิ่งกัด
ป๋าปูนไหมเอา
หลุมปูน ปูนขุดตั้งนาน
กินไหมหางกินน้ำไหมลูก
น้ำเย็น
น้ำเย็นน้ำเย็น
ชาคิด
กินแล้วจี๊ดจี๊ดหัว
ล้างหน้าล้างหน้า
หางทำอะไรอ่ะ
โอ้ยทำไมป๋าปูมอมแมมยังไงป๋าปู
ชอบกินอะไรอ่ะ
ชาคิดอะไรชาคิดเนี่ยโห
ปะปูน
ก็เหมือนแก๊สบี้อะเนาะ กัดไหมเนี่ยกัดไหมเนี่ยตัวเอง
นี่ตัวเริ่มเลย โหชาคิดเนี่ยชาคิดเนี่ย
หิ่งหิ่ง เออเออ
ไปแล้ว
สนุกสนาน
หลุมนี้หลุมนี้ใหญ่
อ้าวไอหางไปหาสาวซะแล้ว
จีบสาวจีบสาว
หางจีบสาว ชอบกาว ป่าปูนเธอมอมแมมมาก
ป๋าปูน ปัดก่อนโหป๋าปูนมอมแมมมาก
ฮังเลกัดเขียว
เหรอ
ป๋าปูนมอมแมมมาก
ปกติมันมันจะไม่ค่อยกัดเข้าแต่ชอบงับใส่
แง้มนี่เนื้ออ่อนนี่เนื้อมันอ่อน เลยเขียว ถ้ากัดนิ้วไม่เป็นไรหรอกกัดเนื้ออ่อน
ป่าของกินป่าจะเยอะนะ
กินน้ำกินน้ำก่อน
เออว่าหิวน้ำแน่เลย
อ่ะล้างล้างอ่ะอ่ะ
มันหิวน้ำ
ชาครีส
แล้วไปกินน่ะ
หรอ
พอยังเหลือน้ำอีกอะ
เห็นแล้วแบบอยู่ในขวดอ่ะ
ยืน <laughs> ตกหลุม
หนูมีโกลเด้นหนูเหมือนไข่เขา